หูละพังไปผัดห้าอันอันนั้นบเห็นอยงก่อนยงก่ไปกัะเพาไปกระเพาบุปินมัจะัะ มนลงแล้วสมน,นามงนะโดจะบอกนะว่าไมเสมนามงมื่อน,นํานบ่ป่ะทูป,ะล,นะทปะลุงเนียทูปะลุงเบ่เห็ดเป็นบ่สิบ่กหกกินนมน้ำเลสิบสื่เค้กมากินเล่มกินบ่เค้กฮะทูปะลุงก่อนทูปะลุงทู โอ้มากินเคกเ้กก่อขข้นมาแล้วใส่ให้เอาเอันน่ะไปใส่ตู้เห็ดนะมันน้สิแกงเห็ดอันเห็ดยังกูจวบน้ำอะไรมันมันอันนี้นำโอ้มันอมน้ำนอนขืนอื้อนอนขืน เ้อ,เอิล่างมือกับล้างเกี๊ยวสบายดีพ่อแม่พี่น้องอุตสุกุสุคนเด้อร์เอฟซีฝังไทยฟังเราแล้วก็ต่างประเทศนำสุ่งซูบอลที่เขามาหับเบิร์นหับโสมซองเสวงเนาะมูนิสติมารีวิวแกงเห็ดเห็ดเห็ดเดผือเนาะพี่น้องตอนนี้กํากลังอันไอ้อ้วนกําลังสีล่างยานางสีงีย้ยานาง อันนี้คือใบส้มจะมวงใบส้มจะมวงใบส้มจะมวงส้มจะมวงว้าเอีงก็อ้วจะมวงใบส้มจะมวงนี่เนาะรสชาติมันสิออกสมๆใส่แกงเห็ดแกงแกงเห็ด แกงต้มหรือว่าเป็นเมนูต้มบบแต่กะไขๆคืออันใบผักผักติ้วเดอ้อไข่กับใบผักติูวล่างแล้วเราก็เสียไว้ใส่แกงเฮดเนาะตอนนี้ก็ให้อ้วนล่างอย่านางห้มานะสูงสี่ลงมือแกงเองแต่บัวสีแซมบ,บอแซมเนาะเอาลงเอามาแกงเองเพราะว่านาะสาวเพิ่นอยากเวีย ขายเลขขายเบอร์เพื่อนเนาะจากลูกจากเต่าเนี่ยก็เลยอเอยามาแกงเดี๋ยวขายอ้วนนี่ยานางให้เนาะเพราะเป็นเพื่อนเป็นคนเซียนเนาะพี่น้องเนาะวัยรุ่นนำชมชื <c oughs> ่นบอกตำวรวจชื่นบอกตำรวจเนาะพี่เด้อช่วยน่อสิ มาลุนน้ำทอมพีเดอร์เอาโซงเสียเอาพักกับอันเอาพักสวมเจมูงไปกระบอกผิกไปล่างก่อนเนาะถ่านำเย,ยนางก็หล่อนะก็หล่อนะคนมาหลังข้างหลัง

เฮ็ดอันเฮ็ดพึ่งอันนี้เขาจะเอิ่อหนเฮ็ดพึ่งอันเพียงซื้อมันนะ่ะมันมีซื้อเอิ่นมันอยู่เนะาะจำบ่ได้อันนี้ดอกจุูมมันหวานหวานในวนัวน,วนจุยจ่ยแต่ก่อนส่งผมบริกรได้เฮ็ดอันนี้นะมันแบบเป็นกึดกรึดนะเป็นคล้ายๆอันเป็นคล้ายๆวุ่นเป็นคล้ายๆเป็นวุ่นนะวุ่นส่งกินในวันสิสิวันไ,ได้ไหมเนาะอย่างผมกล้ากินเนาะแต่พอกล้ากินลองซิมึงพอกินไปกินไป แล้วก็ติดใจเลยต้องเห็ดต่อนไหนแล้วหน่อยตอ,อย่างตุ่มมันบุบตุ่มบุบเปื่อยอยู่อีกมือหนึ่งมีคนี่นอนอนยะตอนนี้ก็ลืมนะแล้วเอารองเลยกันบ้างม้อหลอนนะ หลังจากที่ถาแกงเฮ็ดเนาะให้มันผดมันเดือดกะมาเก็บผักถาบผักอีตูหรือว่าใบเมงลักแล้วก็ยังคืออื่นใบเมงลักนั่นเนาะผลนตรงหันมันนี่ดอกนีอลดวนใหญ่ๆตุบอยูย่ปปยเด็ดเด็ดเด็ดแล้วมันก็สิบเต๋อ สาวกะให้สังคมเอามากแกงเราเสือใจได้เราได้ว่าสังคมสีเห็ดเสร็จก่อนคนสีให้เอามากแกงแนละ้วคือเพิ่นอยากเบี้ยาก,ยากงานเพิ่นก็เลยเออไปแกงลพิ่นว่ก็จากสีเสร็จหมดเสร็จกบอกสองสัน้นสนามสองสั้นใส่แล้วฮุกมาตอนนี้กำลังเก็บพักฮะเ <c oughs> ขาใสาดนดน่ลุในติ๊บนะ ต้มหึงหึงเขาบอก็สิต้มหึงหึงจนมันเลือฮะเขาบ็กว่าอยู่เขาบอ่มีหมอันี้แต่หมอนน้นะเขาอยากมันบวมเดี๋ยวพักพี่แม่จะมุนบวมบอกาำเอิรนเพื่อนนะ เดี๋ยวสีปลาแบบนี้ก่อนนะ้อสิไปอ้ำน้ำก่อนเลยมาคอยมาแกงเพราะว่าที่ตุม่มเฮิงแน่เนาะยัยนแบบยันตุ่มบเุเฮิงแล้วบางคนกับบุกเกา,ก,ากินเน้องกับมะซงตุมงง่มเฮิงแล้วก็สีปลาไว้นี้แหละไปอ้ำน้ำก่อนให้น้ำบุกๆแล้วก็สมาแกงเลยใส่เครื่องปรุงแล้วเนาะไปน้ำบักลายๆจนบุกแลนะ้วเนาะตอนนี้ก็สุกเป็นที่เหยำห้อยเพราะว่าซงใส่น้ำลายเติบแล้วก็ถ่าให้มันมันพดุดจนน้ำบุกแล้วเครื่องขีดที่ว่าเห็นฮะเนาะ แล้วก็สีพอแล้วบัน,นี้ก็ได้เรือมปรุงเลยเนาะประแดกใส่เร็วเลยแต่แป้งนัวนะาซาคนเอามาพริใส่อีกมาพริกอันโลอันนี้โรลพาเอ้ย่าไปเลยถ้าอีตู่สะงคมมากินถ้าอีตู่็ราเลยเก็บมาลายเนะสีใสสมอีก สุมจับมุมสุมจับมุมสุมจับมุมคออกงเห็ดอยู่บ้นนอกบ้านนากับสีประมาณนี้พี่น้องแกงเสืเตาทานกับเสบคือกัน แบ่งกันสา,าวกันเนาะเป็นปลาหงก่ะสุดย่ยเลยพี่เ้องแบ่งขึงเลยส่วนรายสิบบุคคยมีคนมากมีแต่สาวหงกับนะสาวหมักกินสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดชร์ตามซองสาวหงมาดูพี่น้องด้อ